มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ True ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการอัปเดตประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัวเน็ตที่รวมคัดเฉพาะตัวเน็ตที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ในเทปนี้มัดรวมไว้เลยสำหรับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วของ True ในระบบเติมเงินเป็นตัวเน็ตเฉพาะเบอร์เก่าเท่านั้นนะครับ ส่วนมากที่อยู่ในเทปนี้เป็นของเบอร์เก่านะครับ เดี๋ยวส่วนของรายละเอียดต่างๆนั้นเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูเทปให้จบห้ามกรอนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกรอเทปเนี่ยมันจะเนื้อหาจะไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ก่อนอื่นต้องฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ คุณผู้ชมไปค้นหาใน YouTube ได้เลยนะครับ บ่าวจอมเน็ตซิมแล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเขียนว่า Subscribe นะครับ คุณผู้ชมก็กด Subscribe นะครับ เมื่อกดเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็กดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเลือกหัวข้อที่เขียนว่าทั้งหมดนะครับ ภาษาไทยเนี่ยจะเขียนว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วเลือกหัวข้อทั้งหมด แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษก็กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดเลือก All นะครับ นี่คือในส่วนของการกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ถามว่าทำไมถึงให้คุณผู้ชมได้กดติดตามนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศในหลายๆช่องของ YouTube เลยครับ มีหลายช่องที่นำเทปรายการนี้ไปออกอากาศนะครับ ก็เมื่อคุณผู้ชมเจอนะครับ ก็จะต้อง กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของประเด็นของเรานะครับ ในเทปนี้ดังที่บอกไปข้างต้นว่าเป็นการมัดรวมแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ คัดเฉพาะไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วของ True ในระบบเติมเงินนะครับ ตัวเนี้ยคุณผู้ชมถ้าเห็นอยู่ในสื่อนะตอนนี้ก็คือว่าเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec แล้วก็ได้โทรฟรีกันด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของการโทรฟรี โทรฟรีนี้โทรฟรีในเครือข่าย True ไม่อั้นเลยครับ ครั้งละ สิบห้า นาทีวาง สิบห้า นาทีวาง สิบห้า นาทีวางของการโทรในเครือข่าย True นะครับ และก็โทรไปเครือข่ายอื่นเนี่ยเขาให้เราเพียงแค่ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วันเท่านั้นเองนะครับโทรไปเครือข่ายอื่นได้แค่ หกสิบ นาทีต่อ สามสิบ วัน เมื่อครบ หกสิบ นาที เราจะต้องจ่ายเงินกินเงินเพิ่มของการโทรไปเครือข่ายอื่นนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคานะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันเนี้ยสามารถที่จะใช้งานได้นาน สามร้อยห้าสิบ วัน คุณผู้ชมจ่ายทีเดียวทำครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อยู่กันไปยาวๆ สามร้อยห้าสิบ วัน เมื่อเรามาหารเฉลี่ยแบบ สามสิบ วันก็ตกเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบหก บาทต่อ สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นแพ็กเกจยาวๆแบบนี้คุ้มที่สุดครับ การเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เฉลี่ย สามสิบ วันยังไม่ถึง สองร้อย บาทเลยครับ กับการเป็นเน็ตไม่อั้น สิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ คุณผู้ชมถ้าไปดูตัวที่เป็นราคา สองร้อย บาทของการเปิดเบอร์ใหม่ตอนนี้นะครับ เป็นเน็ตจำกัดแค่ สามสิบ จี บี เองครับ ถึงแม้จะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเข้ามาก็ตาม แต่มันจำกัดแค่ สามสิบ จี บี นะครับ สองร้อย บาท แต่ตัวนี้ไม่อั้นนะครับ คุณผู้ชม คำว่าไม่อั้นคือเล่นได้เล่นเอาเล่นเยอะยิ่งดีนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเล่นกันให้หูดับตับไหม้เล่นกันให้ตาดำตาแฉะกันไปเลยนะครับ เอาแบบยาวๆกระหน่ำซัมเมอร์กันไปเลยสำหรับการเล่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วเงื่อนไขตัวนี้ก็คือว่าเป็นเบอร์เก่าเท่านั้นนะครับ เบอร์เก่านี้มีเงื่อนไขอีกครับว่าจะต้องเป็นเบอร์เก่าที่มีการเปิดการใช้งานมาเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป แล้วในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมานั้น คุณผู้ชมต้องสมัครเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อนนะครับ ถ้าไม่เคยสมัครเน็ตมาเลยแบบ สามสิบ วันเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เลยครับ แล้วถ้าเบอร์ยังไม่ครบ หนึ่ง ปีขึ้นไปเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะครับ ค่าทำนี้ สามร้อย บาทนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มาติดต่อที่หน้าร้าน ส่วนหลายๆท่านบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่ ถ้าต้องการจะเช็คโปรโมชั่นนี้ทำยังไงคุณซื้อรหัสไปครับ นะครับ คุณผู้ชมซื้อรหัสไป สามร้อย บาท แล้วเอาไปเช็คกับเบอร์ของท่านได้ทุกๆเบอร์ครับ เช็คได้หมดเลยครับ ค่ารหัส สามร้อย บาทนะครับ ที่เป็น True ในระบบเติมเงิน เช็คปุ๊บเนี่ยครับ ถ้ามีข้อความกลับมาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอนะครับ อันนี้คือสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้แน่นอนครับ ถ้าบอกว่าสมัครเน็ตไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ อันนี้สมัครได้นะครับ เติมเงินให้ครบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้แน่นอน แต่ถ้ากดทดลองแล้วมันบอกว่าสมัครไม่ได้ให้ดูแพ็กเกจอื่นนะครับ ถ้าดูแพ็กเกจอื่นเนี่ยหมายความว่าสมัครไม่ได้นะครับ say no ครับ สมัครไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมต้องไปดูเบอร์อื่น และทดลองกับเบอร์อื่นนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตครับ ส่วนสถานที่ที่จะใช้ในการติดต่อคุณผู้ชมติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาได้เลยนะครับ สาขามะนังโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เก้า หก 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 สาม สาม แปด นะครับ ไม่ใช่สิ ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ S A R A W U T C O M P U T E R ในการขอแอดไลน์นะครับ เป็นเพื่อนสมัครอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอซื้อรหัสต่างๆนะครับ หรือจะเป็น Facebook Fanpage ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลที่เป็นสาขามะนัง ศูนย์เจ็ดสี่ อันนี้จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ ส่วนสาขาอื่นๆ เพจอื่นๆ ก็สามารถติดต่อได้เช่นกัน รวมไปถึงเพจ Facebook ที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์อีกมากมายหลายเพจ Facebook นะครับ ต่อมาไปดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ วันเหมือนกัน แต่ หก เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว หก เมกะบิต per sec หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นาน สามร้อยห้าสิบ วัน เฉลี่ยแบบ สามสิบ วันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด บาทนะครับ เฉลี่ยแบบ สามสิบ วันเลยครับ แล้วการโทรฟรีนะครับ โทรฟรี True ไม่อั้นเหมือนเดิมนะครับ โทรฟรี True ไม่ True ไม่อั้น ครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาที วางโทร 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 ตลอด สามร้อยห้าสิบ วันของการโทร True ไม่อั้นนะครับ ส่วนการโทรไปเครือข่ายอื่นนั้น หนึ่งร้อย นาทีต่อ สามสิบ วันนะครับ หนึ่งร้อย นาทีต่อ สามสิบ วันของการโทรไปเครือข่ายอื่น เมื่อครบ หนึ่งร้อย นาทีต่อ สามสิบ วันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องจ่ายเงินเสียเงินนะครับ ถ้าจะโทรไปเครือข่ายอื่นนะครับ นี่คือในเรื่องของแพ็กเกจรายละเอียด แล้วก็ในส่วนของการเป็นเบอร์เก่าก็เหมือนกันครับ เบอร์เก่าที่เปิดเบอร์มาเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป แล้วในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีแรกนั้น คุณผู้ชมจะต้องสมัครเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อนนะครับ คุณผู้ชมมาที่หน้าร้านมีค่าทำสามร้อย บาท หรือคุณผู้ชมอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด ซื้อรหัสไปได้เลยครับ สามร้อย บาทของการเป็นรหัสนะครับ แล้วก็เอาไป เช็คกดรหัสเช็คกับเบอร์ของท่านนะครับ ว่าเข้าเงื่อนไขสมัครแพ็กเกจได้หรือไม่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อกดสมัครทดลองดูแล้วเนี่ยถ้ามีข้อความมาบอกว่าเน็ตสมัครเน็ตไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ อันนี้สมัครได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบอยข้อความมาบอกว่าสมัครเน็ตไม่ได้ให้ดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอื่น อันนี้สมัครไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเช่นกันนะครับ ตามข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆ ที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับเพราะว่าเทปรายการนี้ออกอากาศในหลายๆช่องของช่อง YouTube เลยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยดึงเทปรายการไปเผยแพร่ต่อก็สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อต่อได้เลยนะครับ แต่ให้เครดิตกันสักนิดหนึ่งนะครับ เครดิตช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นแบบ เจ็ด วันกันบ้างนะครับ เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี หก เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ราคา สี่สิบ บาทนาน เจ็ด วันนะครับ ทุกๆ เจ็ด วัน สี่สิบ บาท ทุกๆ เจ็ด วัน สี่สิบ บาท ทุกๆ เจ็ด วัน สี่สิบ บาท การเป็นเน็ตแบบไม่อั้นเนี่ยเฉลี่ยแบบ สามสิบ วันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก บาท ไม่ใช่สิ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ เฉลี่ยแบบ สามสิบ วันก็ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ยังไม่ถึง สองร้อย เลยครับ การเป็นเน็ตแบบไม่อั้น หก เมกะบิต per sec ก็ยังคุ้มอยู่นะครับ อันเนี้ยจะเป็นเบอร์เก่าเหมือนกันครับ เบอร์เก่าตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีแรกนี้คุณผู้ชมจะต้องสมัครเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามาที่ร้านมีค่าทำสามร้อย บาทนะครับ ส่วนคุณผู้ชมอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด ซื้อรหัสไปได้เลยนะครับ รหัสนี้ สามร้อย บาท แล้วเอาไปทดสอบกับเครื่องของคุณนะครับ ถ้าได้ข้อความมาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอก็สมัครได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีข้อความมาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ เนื่องจากให้คุณผู้ชม สมัครแพ็กเกจอื่นนะครับ ดูแพ็กเกจอื่น อันนี้สมัครไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครไม่ได้แน่นอนนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามข้อมูลณตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปมาดู ยี่สิบ เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ ยี่สิบ เมกะบิต per sec นาน เจ็ด วันเหมือนกันครับ ราคา สี่สิบ บาทเหมือนกัน ตัวนี้ ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับ อัพ speed สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็การเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ รายละเอียดก็เหมือนเดิมครับ เบอร์เก่าเปิดเบอร์มาไม่เกิน หนึ่ง ปี อ่าไม่ใช่สิ เบอร์เก่าเปิดเบอร์มาต้องเป็น หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีแรกไม่มีการสมัครเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อน อันนี้สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดค่าทำก็ ค่ารหัสนะครับ อยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดขอซื้อรหัสไปครับ สามร้อย บาทกับการซื้อรหัสไปทดสอบกับเบอร์ของท่านนะครับ ถ้ามาที่หน้าร้านเนี่ยก็จะมีค่าทำสามร้อย บาทเฉลี่ยนะครับ แบบ สามสิบ วันก็ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับ สามสิบ วันก็เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาทเนี่ยยังคุ้มอยู่ครับ เอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิม เอามาใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิม เอามาใส่ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วปล่อย hotspot ให้เล่นกันทั้งบ้านนะครับ ก็ได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับ ติดต่อขอซื้อรหัสได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเหมือนกันนะครับ ตาม ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของเน็ตนะครับ ตัว สิบ เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ อันเนี้ยจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเหมือนกันนะครับ แต่โปรโมชั่นนี้ได้ทุกเบอร์นะครับ โปรโมชั่นนี้ได้ทุกเบอร์ สมัครไปจนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ขยายเวลาเวลาในการสมัครแล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านเห็น สี่ร้อยห้าสิบ นี้คือยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีนี่คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ รวมภาษีแล้ว เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ กดตามรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ย้ำกันบ่อยๆ ย้ำกันเรื่อยๆ เพราะว่าเทปนี้ออกอากาศทางช่อง YouTube ในในหลายๆช่องเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ หลายๆท่านที่กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมามาดูตัวที่เป็น แปด เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวนี้ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็จะมีค่าทำเนี่ย สามร้อย บาทนะครับ เบอร์เก่าเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เบอร์เก่าที่มีการใช้งานนานเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะสมัครได้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะให้ทางร้านเขาทดสอบสมัครเนี่ยคุณผู้ชมต้องโอนเงินให้กับทางร้านก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวร้านเขาจะมีให้คุณผู้ชมระบุในช่องบันทึกช่วยจำเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับเขาจะมีข้อความให้คุณผู้ชมใส่แต่ละท่านจะได้ข้อความในการใส่ไม่เหมือนกันนะครับในช่องบันทึกช่วยจำเวลาเราโอนเงินให้กับทางร้านนะครับ อันนี้เป็นเบอร์เก่านะครับ เบอร์เก่ามาที่ร้านค่าทำสามร้อยบาท แล้วก็คุณผู้ชมอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยส่งเบอร์แล้วก็โอนเงินให้กับทางร้านนะครับ แล้วก็ทางร้านเขาจะทดลองเข้าระบบในการสมัครดู ถ้าสมัครได้ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าสมัครไม่ได้ร้านก็ก็จะต้องคืนเงินกลับสู่คุณผู้ชมนะครับ ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเหมือนกันเลยนะครับ สาขามะนังโทรศูนย์แปดสองหกสี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดทางเพจ Facebook ก็สาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ก็ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ในการ อขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไปเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงระยะเวลานะครับ ก็คือถ้าเป็นช่วงของกลางวันเนี่ยนะครับ กลางวันตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเนี่ยจะได้ความเร็ว สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ราคานี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็จะมีค่าทำอีก สามร้อย บาท แต่ถ้าเป็นการเล่นเน็ตในช่วงของกลางคืนตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง หกโมงเช้าเนี่ยก็จะได้เน็ตอยู่ที่ความเร็ว หก เมกะบิต per sec นะครับ กลางวันเน็ตเร็ว สิบ เมก กลางคืนเน็ตเร็ว หก เมก นะครับ เป็นตัวไม่อั้นเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็น สอง ช่วงระยะเวลาเป็น สอง ช่วงความเร็วราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ คุณผู้ชมก็ถ้าสนใจเนี่ยก็ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเช่นกันนะครับ ทางเพจ Facebook ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล สาขามะนัง ศูนย์เจ็ดสี่ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด สาขาอื่นๆ เพจอื่นๆ ที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์ติดต่อได้หมดเลยเช่นกันนะครับ แอดไลน์ที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ อ่าอันเนี้ยก็เงื่อนไขเหมือนกันครับ เงื่อนไขเหมือนกันก็คือว่าเป็นเบอร์เก่าที่มีการใช้งานเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาของ หนึ่ง ปีแรกเนี่ยจะต้องมีการใช้งานเน็ตแบบ สามสิบ วันมาก่อนนะครับ ถ้าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมก็ทางร้านเขาก็จะโอนเงินกลับคืนคุณคุณคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะทดลองโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็ แจ้งเบอร์แล้วก็โอนเงินให้กับทางร้าน เดี๋ยวเขาจะมีให้คุณผู้ชมระบุในช่องบันทึกช่วยจำนะครับ ว่าจะต้องบันทึกช่วยจำเนี่ยใส่ข้อความว่าอะไรบ้างเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างของทางร้านนะครับต่อมาโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับแบบ สามสิบ เมกะบิต per sec เลยครับ ตัวนี้ยังมีสมัครได้อยู่นะครับ แต่เฉพาะบางเบอร์เท่านั้น การเป็นเบอร์เก่าเท่านั้นนะครับ เบอร์เก่าเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ทรูในระบบเติมเงินนะครับ ไม่มีโทรฟรีตัวนี้เน็ตอย่างเดียว สามสิบ เมกะบิต per sec ราคา สองร้อย บาทนาน สามสิบ วันนะครับ คุ้มที่สุดแล้วครับ ถ้าเบอร์ไหนทำแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้คุ้มที่สุดแล้วครับ ต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีค่าทำเนี่ยสามร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมจะต้องแจ้งเบอร์แล้วก็โอนเงินให้กับทางร้านนะครับ เดี๋ยวทางร้านเขาจะทดลองสมัครเน็ตให้กับคุณผู้ชม ถ้าสมัครได้เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนมากับคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยเดี๋ยวทางร้านเขาจะโอนเงินกลับคืนสู่คุณผู้ชมนะครับ เวลาคุณผู้ชมโอนเงินให้กับทางร้านเนี่ยเดี๋ยวทางร้านก็จะมีให้คุณผู้ชมระบุในช่องบันทึกช่วยจำนะครับว่า จะต้องระบุข้อความว่าอย่างไงบ้างในช่องบันทึกช่วยจำเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับทีนี้ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเหมือนเดิมเลยครับ โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามะนังสอบถามเพิ่มเติมกันได้ หรือจะเป็นทาง ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ แอดไลน์ไม่มีแอดข้างหน้านะครับ ค้นหาตรงๆแบบนี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล ดูที่เป็นสาขามะนัง ศูนย์เจ็ดสี่ สะดวกและรวดเร็วที่สุดสาขาอื่นๆเพจอื่นๆที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับ มีเทปรายการออกอากาศใหม่ปุ๊บเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของ เทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมโดยเฉพาะเทปเทปนี้ออกอากาศทาง YouTube ในหลายๆช่องเลยนะครับหลายๆท่านดึงเทปรายการไปแล้วไปเผยแพร่ต่อในช่องของท่านนะครับก็ขอบคุณครับแล้วก็ให้เครดิตสักนิดนึงนะครับให้เครดิตว่า อ้างอิงจากช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับเพื่อเป็นการเครดิตเป็นการขอบคุณเทปต้นฉบับนะครับขอบคุณมากๆครับที่คุณผู้ชมได้กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมรวมไปถึงช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดติดตามได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆช่องคุณผู้ชมกดติดตามกันได้หมดเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ